รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough.
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทั้ง 5 คนในรายการ
วิ่งเอ็นเตอร์เทน
ผมกระแตรัฐภูมิยุทธยงครับ
ดิฉัน อรทัยบุพพรมค่ะ
ดิฉันไอซ์หัตถชนกพลสมัครค่ะ
ดิฉันชมพู่สลิสาค่ะ
ดิฉันวิลินเชิญค่ะ
รายการของเราเป็นรายการบันเทิงที่ทำให้ทุกท่านนะครับ ไปท่องโลกบันเทิงนะครับ ทั้งแฟชั่น เรื่องราววงการบันเทิงของเราและก็เรื่องบันเทิงที่มีสาระและไม่มีสาระครับ แล้ววันนี้สาวๆมีอะไรมาฝากกันบ้างครับ
เรื่องอะไรคะ
ก็ถ้าของไอซ์นะคะ ของไอซ์กับของมิ้นก็จะมานำเสนอเรื่องราวของแฟชั่นในสมัยนี้นะคะ ว่าการแต่งตัวยังไงให้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีความเกิดขึ้นมานะคะ ที่เจิดจรัสเลยนะคะคุณมิ้นมันน่าตื่นเต้นนะคะ แฟชั่นสมัยนี้ค่ะ แต่ของเราจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะคะ
ค่ะของชมพู่กับบุ้งนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวงการบันเทิง มีทั้งละคร ดาราที่ทุกคนชื่นชอบ มีทั้งมาริโอณเดชน์ญาญ่าและหลากหลายช่องนะคะ
แล้วของผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของบันเทิงนะครับ ที่ช่วงนี้ใกล้จะถึงงานประกาศผลรางวัลนะครับ เราจะมาดูสาวๆกันว่าเขาจะมีการเตรียมตัวและการวางแผนยังไงครับ ในการใส่เสื้อผ้าในการเดินพรมแดงครับ และทั้งหมดนี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับพวกเราแน่นอนครับ ในรายการ วิ้งเอ็นเตอร์เทน แต่ช่วงนี้นะครับ เรา ขอเตรียม แต่งหน้าก่อนได้ไหม อย่างนั้นเราขอ
งั้นเราเดี๋ยวเราของั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็เตรียมการแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเรา
พบกับบันเทิง
พบกับ เรื่องราวของวงการบันเทิงกันต่อเลยนะคะ
เราพบกันช่วงหน้าครับ กลับมาสู่กันต่อนะครับกับรายการ วิ้งเอ็นเตอร์เทน ครับ และนี่คือช่วงแรกของพวกเราพร้อมนะครับทุกสาวๆ เอาดังๆเลยนะครับ กับช่วงแรกนี่คือช่วง วิ่งกระจาย วันนี้เรามีข่าวในวงการบันเทิงอะไรบ้างครับสาว
ค่ะพบกับเรื่องแรกเลยนะคะ กลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปอีกคนแล้วนะคะสำหรับคุณต้อมรัชนีกร ซึ่งเป็นนางเอกสาวรุ่นใหญ่นะคะ คือว่าเพิ่งคลอดลูกชายคนที่สองเมื่อในวันที่ 9 ธันวานี้เองค่ะ ได้ตั้งชื่อว่าน้องมาวินนะคะ แล้วก็สำหรับสามีและน้องวีวีก็ เห่อน้องชายเลยไม่น้อยเลยทีเดียว นั่งเฝ้านอนเฝ้า ไม่ห่างเตียงเลย เอาเป็นว่าขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวพันมณีด้วยนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ต้อมรัชนีกรด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับน้องน้องอะไรนะคะ
มาวิน
ค่ะสู่วงการบันเทิงอีกคนหนึ่งนะคะ
จะเข้าหรือเปล่าอย่าไปเมาส์สิ
อ้าวไม่แน่นะคะ
บ้านนั้นป่องคลอดออกมาแล้วใช่ไหมครับบ้านนี้ก็เริ่มป่องแล้วครับ
บ้านไหนคะบ้านไหน
บ้านของพี่อุ้มศิริยากรภุคเวศครับตอนนี้ครับ พี่อุ้มนะครับกลายเป็นคุณแม่มือใหม่ไปแล้วสำหรับสาวอุ้มศิริยากรภุคเวศหลังจากวิวาห์กับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวนะครับ คุณคริสโตเฟอร์มาสเวิร์นะครับหลังจากที่แต่งงานกันเมื่อปลายปีนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ตั้งท้องนะครับ หลังจาก
ได้กี่เดือนแล้วคะประมาณกี่เดือนแล้ว
ข่าวในวงในนะครับยังไม่ออกมาครับว่าพี่อุ้มนะครับตั้งท้องได้กี่เดือนแต่ตอนนี้ครับ
อ๋อ
กำลังตั้งท้องอยู่หลังจากที่เจ้าตัวนะครับผ่านจากการเป็นพิธีกรนะครับไปทำธุรกิจส่วนตัวกับแฟนหนุ่มนะครับตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีผลงานทางหน้า จอโทรทัศน์เหมือนเดิมครับเพราะว่า พี่อุ้มตอนนี้กำลังทำธุรกิจกับแฟนหนุ่มอยู่ก็ตอนนี้ก็ตั้งท้องแล้วขอแสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่อย่างพี่อุ้มศิริยากรด้วยนะครับ
ค่ะ
ข่าวต่อไปเลยครับ
ค่ะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับวงการบันเทิงเกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะก็ที่หายหน้าหายตาไปนานก็คือหนุ่มอาร์ตี้ค่ะหนุ่มอาร์ตี้ ลงทุนทุ่มทุนแบบตัดผมไปแบบทรงเกณฑ์แบบนักเรียนเกณฑ์ทหารนะคะ แบบทุ่มทุนสร้างกับเรื่องความฝันอันสูงสุด1ใน9เรื่อง ของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่เจ้าตัวบอกว่าสุดภูมิใจที่ได้เล่นเรื่องนี้เลยค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะครับก็ทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองพ่อหลวงของเรานะครับในวาระครบรอบ 85 พรรษานะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ความฝันอันสูงนะครับที่ก็ได้ข่าวมาก็จะมีเรื่อง เพลงของพ่อที่นำแสดงโดยพี่ฟิล์มนะครับแล้วก็อีกหลายเรื่อง
อีกหลายอีกประมาณทั้งหมดมันมี9 เรื่องค่ะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็มาที่นางเอกสาวสุดสวยที่มีทั้งละครภาพยนตร์กำลังจะ
9 เรื่อง ในความประทับใจนะครับ
on air ในเร็วๆนี้นะคะ ก็เรื่องคุณนายโฮค่ะ แบบทุ่มทุนสร้างใส่ ทำไงอะผมบ๊อบค่ะผมบ๊อบแล้วร้องไห้เกือบทั้งเรื่อง อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ
เพราะว่า บอกได้ไหมครับว่านางเอกคนนี้เป็นใคร
คุณชมพู่ค่ะ
ก็สลัดคราบจาก เรยามากเลยเพราะนั้นขุนลายมากแล้วก็หันมาร้องไห้กับเรื่องคุณนายโฮอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
ฝั่งละครฝั่งภาพยนตร์ไปแล้วครับมาดูฝั่งละครกันบ้างนะครับที่จะเตรียมลงจอกันเลยนะครับที่ต้นปีหน้านะครับทุกคนก็จะได้ดูแน่ครับของละครบริษัทน้ำดีครับบอร์ดทาร์ไทยเทเลวิชันนะครับที่ตอนนี้ที่ทำกระแส เรยา บรวงอีแพง แล้วก็
ละครดังๆทั้งนั้น
มุนินมุตาดังมานะครับเรื่องต่อไปที่จะได้ชมกันปีหน้าเลยนะครับก็คือเรื่อง ดาวเกี้ยวเดือนนะครับของบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันนะครับที่นำแสดงโดยพระเอกปากแดงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพี่อ้ำอธิชาติชุมนานนท์นะครับ
ได้ข่าวว่าเจนนี่ก็เล่นด้วยใช่ไหมคะ
เรื่องนี้เธอประกบกับมุนินอีกแล้วแต่มุนินมุตายแล้วแต่ไม่รู้ว่าพี่เจนนี่จะร้ายเหมือนมุนินมุตาหรือเปล่านะครับแล้วมาดูฝั่งทางช่อง 7ที่กำลังจะเตรียมลงจอบ้างนะครับนั่นก็คือเรื่องมายาสีมุกของค่ายกันตนานั่นเองครับนำแสดง
พระเอกคาสโนวา
แน่ไม่บอกก็รู้ว่าใครครับ คือสุเทพสีใสนั่นเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ได้เมา
คุณวีรภาพค่ะคุณวีรภาพสุภาพไพบูลย์
แล้วส่วนนางเอกนะคะ
ส่วนนางเอกนะครับนางเอกสีเขียวครับ จะเป็นใครไม่ได้ต้องเป็นน้องกรีน AF ครับ
หวานใจใครคะหวานใจใคร
หวานใจของคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้ม
หล่อสุดๆเลยค่ะ ไม่ใช่คุณเคลลี่ธนภัทรค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ที่เกาหลีนะครับเพราะเร่งที่กำลังจะ on air แล้วยังไงก็ฝากติดตาม2เรื่องนี้นะครับของบริษัทบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันนะครับแล้วก็ของบริษัทกันตนาครับเรื่องมายาสีมุกและก็เรื่องดาวเกี้ยวเดือนครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราไปพบกับ อัปเดตวงการบันเทิงกันพอสมควรแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับสองสาวเขาเตรียมแฟชั่นเด็ดๆร้อนๆเผ็ดๆมันๆร
จะสวยแค่ไหนจะเลิศแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ับ เขาดาว เราไปดูกันสิว่าเธอจะใส่ชุดไหนไปเที่ยวเขาดาวปีนี้ก็เตรียมชุดไว้ยัง
ยังเลยค่ะ
เตรียมไว้ยังครับ
ยังเลยค่ะ
ขอบคุณไหมครับขอบคุณนะครับข้อมูลที่มาครับทีวีพูลครับฉบับปกมีนพิชยาครับและช่วงหน้าพบกับสองสาวแฟชั่นครับ
So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song.
โอ้ยได้ไงคะตอนนี้กล้องมาพร้อมและเราก็จะอยู่ในช่วง
แฟชั่นวิ้งวิ้งค่ะ
ใช่ตอนนี้เราก็มาพบกับช่วงที่2ช่วงแฟชั่นวิ้งวิ้งของเรานะคะ รายการเรานี่มีแต่วิ้งวิ้งเนาะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าชื่อรายการชื่อว่า
<laughs> ใช่
Wing Entertain นะคะ
Ring Entertain นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็พบกับ เดี๋ยวเราก็จะได้มา รู้เรื่องอัปเดตกันนะคะว่าแฟชั่นของหนุ่มๆสาวๆ
อัปเดตกัน
ณ ตอนนี้เขาแต่งตัวยังไงให้เกิดอย่างที่เราบอกนะคะโอเคค่ะ
ใช่แล้วค่ะดู
เอาก่อนอื่นที่เราจะอัปเดตเรื่องแฟชั่นนะคะ ของผู้หญิงและผู้ชายสมัยนี้ ก่อนอื่นถามคุณมิ้นก่อน คุณมิ้นมีชุดไปเขาน์ดาวน์หรือยัง
โหหาชุดยากมากเลยค่ะ เพราะว่าดูจากรูปร่างแล้ว
หุ่นเพรียวอ้าวไม่ใช่ค่ะสรีระเพรียวมาก
เพรียวมาก เพรียว
คุณมิ้นหายากนะคะ ตอนแฟชั่นสมัยนี้นะคะพูด จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยประมาณ 99% เลย ตอนนี้แฟชั่นไม่ว่าคุณจะเดิน คุณมิ้นเคยไปเดินแถวสยามแถวอะไรไหมคะ
อืม
จะเห็นเสื้อ
เคยค่ะ
เสื้อเนี่ยตัวเล็กมากซึ่งคุณมิ้นอาจจะใส่ได้ไหม
เรานี่แบบปวดใจเลยค่ะเห็นเสื้อผ้าตัวเล็ก
ปวดใจ นะคะ แฟชั่นตอนนี้ เทรนกันส่วนมากผู้หญิงที่ใส่กันเยอะที่สุดคือเสื้อเอวลอยเนี่ยค่ะดิฉันก็ใส่มาเพราะตามเทรนค่ะต้องตามเทรน
ๆอืม แล้วถ้าเกิดว่าใครที่หน้าท้องแตกลายล่ะคะ
อันนี้ก็จะต้องอันนี้จะต้องปิดนะอันนี้หน้าท้องแตกก็ต้องปิดหน่อยนึงแต่ตอนนี้เนี่ยนำเทรนนะไอ้สายเดียวเล็กสายเดียวน้อยดิฉันก็นำเทรนใส่เหมือนกันเพื่อที่ไม่ได้เลยเดี๋ยวตกข่าวเดี๋ยวนี้นักศึกษาคนทำงานหรือจะวัยบางทีอ่ะดิฉันเห็นนะคะคนที่
อันนี้พูดให้ตัวเอง
เหมือนจะมีอายุแล้วอ่ะยังใส่เลยนะเสื้อแต่เขาเด็ดมากใส่เสื้อเอวลอยใช่แล้วคุณมิ้นนี่สังเกตไหมว่าดิฉันเอามุ้งมาครอบได้ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็พอจะเคยเห็นบ้าง เลิศมากเลยค่ะไปเอามุ้งลวดจากบ้านใครมานะคะ
บางคนก็บอกว่า ฉันออกจากบ้านมาอ่ะขับรถมาเนี่ยมาที่มาถ่ายรายการเนี่ย <laughs> ดูสิคะ
เลิศเลิศเลิศ
เดินเข้ามานี้ที่ทำงานนี่คนถามเลยว่าเอามุ้งมาครอบทำไมอันนี้มันไม่ใช่มุ้งนะคะมันคือเทรนจริงๆค่ะ
คือแฟชั่นใหม่
บางคนก็แต่ดิฉันไม่กล้าใส่กางเกงที่ข้างในเป็นสีแดงสีอะไรดิฉันไม่ค่อยกล้าตัวนี้เนาะ
แต่เห็นคนใส่อย่างนี้เยอะมากเลยนะคะตอนนี้กำลังมาแรง
ใช่ตัวนี้ใส่กันเยอะนะคะแล้วก็เดินกันนะมุ้งก็จะสะบัดไปลมปลิวมามุ้งก็จะสะบัดอะค่ะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะไม่โป๊เพราะว่ามีกางเกงแต่กางเกงก็ค่อนข้างสั้นนะคะ
ค่ะ
เทรนสมัยนี้แล้วคุณมิ้นล่ะคุณมิ้น
อ่ะอันนี้เป็นแฟชั่นสำหรับคนหุ่นดีนะคะสำหรับคนีตัวไม่เล็กอย่างพวกเรานะคะก็มินก็มีมาเหมือนกันก็คือการประดับ
ใช่ หุ่นด อ่า
เล็กน้อยนะเป็นพับเล็กน้อยก็จะเป็น
ใช่ หูหมูอุ๊ยไม่ใช่ค่ะคุณมิ้น หูกระต่ายนะคะ
หูกระต่ายใครมาบอกหูหมูเนี่ยไม่พอใจอย่างแรง
น่ารักนะคะหูกระต่ายมีโบด้วย
ก็จะเป็นหูกระต่ายนะคะแล้วก็จะสามารถซื้อมาติดตรงนี้ได้นะคะถึงแม้ว่าเรื่องเสื้อผ้าเราจะไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าอย่างอื่นเราก็อย่าให้ยอมแพ้คนหุ่นดีนะคะคุณผู้ชม
ใช่ เอาละค่ะทีนี้วันนี้เราก็รอบรู้เรื่องแฟชั่นของผู้หญิงแล้วเสร็จแล้วผู้ชายเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยเอาให้ผู้ชายเขาหน่อยเผื่อท่านผู้ชายทางบ้านได้ชมดูผู้ชายใส่ส่วนใหญ่จะ
อืม ผู้ชายเป็นไงบ้างคะ
เห็นไหมอย่างคุณกระแตเห็นไหมคะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแล้วคุณกระแตเขาจะมีอะไรนะ
อือฮึ
เหมือนผ้าพันคอผ้าพันคอลูกเสือดีๆนี่เองแหละค่ะแต่ว่า <laughs> ใช่เป็นสีเหลือง
ผ้าพันคอ เล็กๆน้อยๆไปขโมยของน้องมานะคะเมื่อตะกี้เห็นอยู่
ใช่เอามาม้วนเป็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัยก่อนเราใส่ชุดนัก ลูกเสือก็มาม้วนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็จะเป็นเทรนของผู้ชายส่วนใหญ่นะคะจะเป็นขาเดฟใช่ไหมคะ
ใช่
หรือ
ก็พับขาขึ้นมาสักนิดนึงก็ได้นะคะถ้าเกิดเป็น
อ่าเท่เลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชายที่อยากแบบออกแนวแบบ สบายๆนิดนึง
แต่อย่างคุณกระแตเขาไม่ใช่ผู้ชายอะค่ะก็
บ้า
ผู้ชายค่ะ
ไม่ใช่ได้ไง
<laughs> ไม่ใช่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนั้นก็จะเป็นเทรนของผู้ชายนะคะเอาละค่ะก็วันนี้เราได้อัปเดตเนาะ
<laughs> คะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับแฟชั่นนะคะแล้ว
เยอะแยะมากมาย ใช่
เดี๋ยว วีคหน้า
วีคหน้า
เราก็จะมีแฟชั่นดีๆแบบนี้ใหม่ๆมา
แฟชั่นใหม่ๆใช่ ก็จะแต่งตัวบ้าๆบอๆอย่างนี้มาแหละค่ะเพื่อนำเทรนด์แฟชั่นเนอะคุณมิ้น
อัปเดตให้คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวให้ไอซ์นะคะแต่งไปคนเดียวเพราะว่ามิ้นท์ก็ไม่ไหวอะค่ะ
<laughs> ได้เอาละค่ะช่วงนี้เราไอซ์และมิ้นนะคะช่วงแฟชั่นวิ้งวิ้งก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ได้อีก
สำหรับช่วงนี้เรา วิ่งวิ่ง วิ่งหน้า
ตอน week หน้าเนาะค่ะเดี๋ยวก็จะนำอัปเดตแฟชั่นมาบ๊ายบาย
ค่ะ
So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song.
เป็นไงครับคุณผู้ชมคงเต็มอิ่มกับรายการ วิ้งเอ็นเตอร์เทน ของเราที่นำเสนอวงการบันเทิงทุกซอกทุกมุมแล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นวงการข่าวในวงการบันเทิง
และทุกรูปแบบค่ะ
ข่าวแฟชั่นค่ะ
นะคะ
และก็บันเทิงในวงการบันเทิงที่ไม่ได้ไร้สาระไปวันๆครับ
ตามเรื่องเลยสามช่วง
ถูกต้องครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่พวกเราจะ หมดเวลาของพวกเราทั้ง 5 คนนะครับ วันนี้เราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการของพวกเราครับนั่นคือหนังสือนิตยสารทีวีพูลครับ ที่ทำให้รู้ลึกรู้ข่าวดีๆอย่างนี้นะครับฉบับปกล่าสุดครับปกมีนพิชยาครับ
ค่ะ
แล้วขอบคุณเสื้อผ้าสาวๆจาก
จากห้างสรรพสินค้ายูเนียนมอลล์ค่ะ
ครับแล้วของผู้ชายครับร้านคัตโตะครับ ตรงฟิวเจ
ตรงไหนคะ
อร์ปาร์ครังสิตครับ ก็ต้องขอบคุณมากครับที่ทำให้พวกเราดูสวยดูหล่อดูเท่แล้วนำแฟชั่นขนาดนี้นะครับ
คุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ
วิ้งเอ็นเตอร์เทน
ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ กลับมาสู่กันต่อนะครับ กับรายการวิ้งเอ็นเตอร์เทนนะครับ แล้วช่วงแรกนี่คือช่วง วิ้งโอ้โหมึงไม่ทำมา
ช่วยกันหน่อยดิวิ่งกระจาย